สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับวิชาภาษาไทยในเรื่องของคำไวยพจน์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมารู้จักก่อนนะคะ ว่าคำไวยพจน์นั้นคืออะไร หรือมีความหมายว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ คำไวยพจน์นะคะ ก็หมายถึงคำที่เขียนต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งส่วนมากจะใช้ในบริบทที่แตกต่างกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำพ้องความนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนคำพ้องความหรือคำไวยพจน์นั่นเองค่ะ คำพ้องความนะคะ คือคำพ้องรูปต่างเสียง แค่มีความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันนะคะ เช่นกินกับรับประทาน กัลยา นารี สุดา สมร หญิง เป็นคำพ้องความกัน เป็นต้นค่ะ ไปนะคะ เราจะมาดูคำไวยพจน์นะคะ ที่มีความหมายคำว่าผู้หญิง จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เช่น นารี สตรี อิตถี มารสี สมร และนงลักษณ์ค่ะ คำที่สองนะคะ เราก็จะมาดูคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าน้ำนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เช่น คำว่าคงคา ธารา นที วารี สาคร และคำสุดท้าย สมุทรค่ะ ต่อมานะคะ พระอาทิตย์จะมีคำไวยพจน์ว่าอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ คำแรก สุริยะ ตะวัน ระวี สุริยา สุริยัน และทินกรค่ะ ต่อไปนะคะ ป่าค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ พงไพร พนา พนาลี พนาวัน ไพรสัน และคำว่าพงพีค่ะ ต่อมานะคะ คำว่านกจะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เช่น ทิชากร ปักษา บุหรง วิหก สกุณี และสกุณาค่ะ ไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ อ่า มานะคะ จะมีคำไวยพจน์ว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อาชา ภาชี มโนมัย สินทบ อัศวะ และคำว่าดุรงนั่นเองค่ะ มีคำที่คุ้นๆกันไหมคะเด็กๆ คำต่อมานะคะ ภูเขาก็มีคำว่า ภูผา คีรี สิงขร บรรพต พนม และคำว่าสไลนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่าช้างค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คำแรก ไอยรา กะรี กุญชร คชา หัสดี และคำว่าสารนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาดูคำว่าปลาค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เช่นคำแรกนะคะ มัจฉา มัสยา คำนี้เด็กๆน่าจะเคยได้ยินกันนะคะ มีนา ชลจร อัมพุชา และคำสุดท้ายนะคะ คำว่าปุถุลมค่ะ ค่ะสำหรับคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าดอกไม้ มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง มาลี มาลา ผกา บุปผา บุษบา และคำสุดท้าย สุมาลีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบทดสอบนะคะ ทบทวนความจำของนักเรียนทุกๆคนนะคะ ว่าจะจำได้ไหม เราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดมีความหมายว่าผู้หญิง คำที่หนึ่งนะคะ อิทธิ มาลี ระวี และวารีค่ะ อ่า ข้อไหนเอ่ยที่มีความหมายว่าผู้หญิง อ่า ครูจะเฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่าอิทธินั่นเองค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าผู้หญิง ส่วนมาลีนะคะ ก็คือดอกไม้ ระวี พระอาทิตย์ วารีก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปมาในคำถามข้อที่สองนะคะ ข้อใดมีความแตกต่างจากพวก อ่า ความแตกต่างจากพวกนะคะ คำแรก พงไพร พระนาลี พระนาวัน ผกา อ่า ข้อใดนะคะมีความแตกต่างจากพวก ก่อนหน้านี้นะคะ ครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าคำไหนมีความหมายว่าอย่างไร จำกันได้ไหมเอ่ย อ่า มาดูเฉลยกันเลยค่ะ นั่นก็คือผกานั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าพงไพร พนาลี พนาวันนะคะ มีความหมายว่าป่า ส่วนผกานะคะ ก็มีความหมายว่าดอกไม้ ซึ่งแตกต่างจากพวกนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม ข้อใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าบุปผา คำแรก วารี สอง มาลี สาม สตรี และนารีนั่นเองนะคะ ข้อใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าบุปผา บุปผามีความหมายว่าอะไร ก็มีความหมายคำว่าดอกไม้ ในสี่คำนี้นะคะ คำใดที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าบุปผานะคะ จำได้ไหมเอ่ย มาดูเฉลยกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่ามาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งมาลีนะคะมีความหมายว่าดอกไม้ ส่วนวารีนะคะมีความหมายว่าน้ำ และสตรีกับนารีนะคะมีความหมายว่า ผู้หญิงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ